สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ หลังเกมลอสแอนเจลิส Lakers เราจะต้องมานั่งคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติกันนะ คุณต้องคอมเมนต์เยอะๆนะ เราจะได้คุยกันจะได้แชร์ไอเดียกันนะครับ วันนี้เนี่ยเป็น back to back เนอะเมื่อวานเนี่ย Lakers ก็ชนะพอร์ตแลนด์ไปวันนี้ก็เล่นอย่างต่อเนื่องนะ วันนี้เจอกับ Atlanta Hawks ซึ่งเมื่อเดือนก่อนช่วงเวลาไล่เลี่ยกันเนี่ยหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเดือนธันวาเราแพ้เขาต่อเวลาแพ้แบบเจ็บปวดจำได้ขึ้นใจเลย วันนี้ Lakers ไม่เหมือนเดิมแล้ว วันนี้ Lakers เล่นเกมรับได้ดีมากแม็กคริสตี้ไล่ประกบ traeyoung traeyoung ทำอะไรไม่สะดวกเลยแม็กคริสตี้ไล่เป็นเงาตามตัวเลย แม้ว่าจะโดนหลอกเสียหมาหลายลูก แต่ก็ยังขยันก้มหน้าก้มตาป้องกัน love มากๆ quarter แรกเนี่ยคนที่เล่นโดดเด่นนะเป็นจอห์นสันจาเรนจอห์นสันของ Atlanta Hawks ได้ข้ามไปวางวงใน มี traeyoung สนับสนุนกับไดสันแดเนียลคอยฉาบฉวยโอกาสทำให้ quarter แรกเนี่ย Atlanta Hawks ก็ยังเล่นดีอย่างต่อเนื่อง ฝั่งลอสแอนเจลิส Lakers เนี่ยวันนี้ ผมรู้สึกผิดฟอร์มอย่างหนึ่งคือ เวลาเล่น สอง วันติดอะทุกทีเกม สอง เนี่ยลุงจะง่อยแล้วนะ แต่พอวัย สี่สิบ เนี่ย วันนี้แม้จะ สอง เกมติด แต่ลุงยังกระปรี้กระเปร่าอยู่เลย ผมบอกแล้วนะว่า lebronjames เนี่ย ถ้าเล่นในสนาม Lakers แล้วมันติดติดกันอ่ะมันไม่ต้องเดินทางเยอะ มันมีเวลาฟื้นฟูร่างกายมันไม่ต้องบิน เขายังพอมีแรงอยู่ ในเกมนี้เนี่ยลุงสดมากขยันเล่นเกมรุกขยันเล่นเกมรับ และการประสานงานกันระหว่างเลบรอนกับท่านผอเนี่ยมันลงตัวทำให้ Lakers เนี่ยขึ้นนำไปก่อนใน quarter แรก สามสิบเอ็ดต่อยี่สิบแปด เราเห็นทิศทางที่ดีแล้วว่าวันนี้ Lakers เล่นเกมรับกันดีมาก ใน quarter ที่ สอง เขายังเน้นเกมรับไปอีก traeyoung ยังเล่นไม่ออก คนเล่นออกเนี่ยเป็น jalenjohnson ส่วน Lakers ดาวตันคเนกที่บอร์ดมาหลายเกม วันนี้ได้มี สาม แต้มโป้งๆ กดไป quarter สองเนี่ยคเนกเด่นมาก แล้วก็มีเลบรอนกับ เอ ดี สนับสนุน แม้ว่าจะเสีย turnover เยอะ แต่ Lakers ยังนำอย่างต่อเนื่อง เขาขึ้นนำ หกสิบห้าต่อห้าสิบเจ็ด quarter สามเนี่ย ถ้าพูดภาษาชาวบ้านนะ ผมว่า Lakers ควรจะยำ ยี่สิบ แต้มใน quarter ที่ สาม เลยในความรู้สึกผมอะคือรูปเกมเกมรับดีกว่า เกมรุกทำได้ดีกว่า แต่ชอบเสีย turnover ง่ายๆ แล้ว turnover ตรงนั้นเนี่ย Atlanta Hawks เขาเปลี่ยนเป็นแต้มได้ traeyoung ก็กลับขึ้นมาแบกทีม quarter เนี้ยกดไป สิบสี่ แต้ม ส่วน Lakers เนี่ยก็มีลีฟกับเลบรอนช่วยกันเล่นอย่างต่อเนื่อง ก็ยังโชคดีอ่ะแม้จะเสีย turnover ถึง quarter สามนะ turnover เจ็ด ครั้ง ควรจะโดนกลับมาสูสีแล้วนะ แต่เกมรับยังเหนียวไม่เสียแต้มง่ายทำให้ Lakers เนี่ยยังสูสีอยู่ ก็ยังขึ้นนำ เก้าสิบหก ต่อ แปดสิบหก quarter ที่ สี่ เนี่ย ผมแอบรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าจะเสีย turnover แบบ ห้า ครั้ง เจ็ด ครั้งแบบสอง quarter ก่อนเนี่ย quarter สี่มีโอกาสเสร็จนะ แต่ว่า quarter ที่ สี่ เนี่ย Lakers เริ่มจะรัดกุม เริ่มจะเล่นเหนียวเสีย turnover น้อย เสียอีกทีหนึ่งเนี่ยท้ายๆเกมเลย แล้วก็ในชุดปิดเกมเนี่ยใช้ผู้เล่นตัวรับแทบทั้งหมด และเกมรับดีมาก ช่วยกันเล่นเกมรับดีมากทำให้ Atlanta Hawks เนี่ย field goal แย่ไปเลย สาม แต้มก็ไม่โดดเด่น จบเกมเนี่ยลุงเจมโหลุงเจมนี่คือ วันนี้เลบรอนเนี่ยมาสี่ quarter เลย ทุกทีเลบรอนจะแบบเล่น หนึ่ง เบา สอง เบา สาม เบา แล้วไปแรง สี่ วันนี้ลุงอ่ะสม่ำเสมอสี่ quarter เลยเป็นฟอร์มที่ดีมากๆนะ จบเกม Lakers ชนะด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยสิบเก้า ต่อ หนึ่งร้อยสอง นะครับ เป็นเกมที่ ผมว่าเป็นเกมที่น่าภูมิใจนะ เป็นเกมที่เป็น perfect game หนึ่งเกมของ Lakers นะ วันนี้ลอสแอนเจลิส Lakers turnover ไม่ดี เสียไป สิบแปด ครั้งโดนเปลี่ยนเป็น สิบสี่ คะแนน Atlanta Hawks เนี่ยเสียแค่ แปด ครั้งเท่านั้น แต้มวงในฝั่ง Atlanta Hawks ได้เยอะกว่าได้ไป หกสิบสี่ คะแนน Lakers ได้ไป สี่สิบหก คะแนน แล้วก็ สาม แต้ม วันนี้ Atlanta Hawks ไม่ทำการเลย โดนเกมรับของ Lakers ยิงอยู่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ภาพรวมเนี่ยวันนี้เกมวงในเกม rebound บอล Lakers ห้าสิบหก Atlanta Hawks สามสิบเก้า ไม่ชินนะทุกทีเนี่ยเกมวงใน Lakers จะเป็นรองนะ แล้ว second chance Lakers กดไป ยี่สิบสี่ คะแนน Atlanta Hawks สิบสาม คะแนน ห่างแบบทิ้งกันเป็นทุ่งนะ เดี๋ยวมาดู ห้า ประเด็นเด่นหลังเกมดีกว่า ผมว่าวันนี้มีหลายๆ มุมมองที่ที่น่าจะต้องแชร์กันนะครับ ประเด็นแรกเลยนะครับ ผมยังไม่ยก Man of the Match เลย วันนี้เป็นวันที่ผมรู้สึกภูมิใจที่สุดตั้งแต่ดู Lakers ฤดูกาลนี้มา ผมรู้สึกว่าวันนี้คือทุกทีอะเวลาเราชนะเราจะชมเป็นรายบุคคลโหลุงแบกผอดีลีฟมาใช่ไหมเราโอ้ยคเนกยิงมาจะชมแบบเนี้ยแต่วันเนี้ยนี่แหละคุณภาพทีมที่แท้จริงคือเกมรับ วันนี้จุดสำคัญเลยคือเกมรับ เกมรับ Lakers เนี่ยเริ่มจากจุดแรกก่อน จุดจุดเด่นเลย traeyoung ดาราของทีม traeyoung เนี่ยโดนแม็กคริสตี้ตามประกบเป็นเงาเลย อาจจะมีชิงไหวชิงพริบชิงเหลี่ยมสลัดหลุดบ้าง หรือจังหวะว่างๆ traeyoung ก็ได้ยิงบ้างโล่งๆ ก็มี สามสิบ กว่าคะแนน แต่ว่าข้อดีคือเรารู้สึกว่าวันนี้เราสะกด traeyoung ให้ไม่วาดลวดลายมากนัก จะไม่เห็นว่าแบบ traeyoung ข้ามผ่านตัวแรก ดึงตัวประกบมาสวิงออกนอก ให้ตัว corner ยิงตัวปีกยิงไม่ มิติของ traeyoung คือ หนึ่ง ต้องชนะ หนึ่งต่อหนึ่ง ให้ได้ สอง pick and roll มีแค่มิติแคบๆแค่นี้ Lakers บีบให้ traeyoung มีมิติน้อยมาก แล้วก็ผมว่าแม็กคริสตี้ก็จับได้ดี รวมถึงเวลาแม็กคริสตี้หมดทุกทีตรงนี้คือปัญหาเลย พอหมดแม็กคริสตี้จะหาตัวจับต่อยากแล้ว dfs เรียนฟินนี่สมิธพอย้ายเข้ามาเนี่ย ใช้การได้เลยทันทีเสียบปลั๊กใช้ได้เลยไม่ต้องหุงน้ำร้อนหยอดปุ๊บต้มกินได้เลยเขาลงมาป้องกัน traeyoung ต่อในชุดสองเวลาชุดสองที่มี dfs เนี่ยมี dorianfinneysmith อยู่เนี่ยเกมรับของ Lakers มันจะดูมี energy มากขึ้นผมอยากให้คนไม่ได้ดูนะไปลองดูท้าย quarter หนึ่งตอนที่ dorianfinneysmith ยืนคู่ เอ ดี แล้วก็มีแคมเรดิตมีลุยไฮชิมุระโหชุดนั้นป้องกันโคตรมันป้องกันมันมากสลับตัวประกบกันดีอ่า dorianfinneysmith ไล่ไล่ไล่ เอ ดี ตบติดแป้นแล้วก็ไล่ไล่ไล่เก็บ rebound อ่ะบุกอาจจะไม่คมแต่เกมรับโคตรโหดคือผมชอบเกมรับเซตนี้มากแล้วก็เวลามี dorianfinneysmith เนี่ยพอมีคนป้องกันดีเนี่ย คนป้องกันดีเนี่ยมันจะสไลด์ดักทางเก่งมันจะบีบทางให้แคบลงพอแคบลงเนี่ยคนที่ดักตบที่แป้นอย่างเดวิดเนี่ยมันจะทำงานง่ายขึ้นวันนี้จะเห็นได้ว่าท่านผอเนี่ยดักทิปที่แป้นได้หลายลูกมากวันนี้ Lakers บล็อกไปหกครั้งผมว่าเกมรับเนี่ยบีบให้มิติ traeyoung ไม่เยอะแล้วก็เวลา dorianfinneysmith ลงมาเนี่ยเกมรับมันดูมีพลังงานที่แบบไม่เคยเจอมาก่อนแล้วก็วันนี้สามแต้ม Atlanta Hawks เนี่ยยิงอยู่ สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ทุเรศมากนะพูดตามตรงเนี่ยคือ field goal ต่ำเตี้ยเลี่ยดินนะแต่มันต้องให้เครดิตเกมรับ Lakers ที่บีบให้ Hawks เนี่ยไม่ได้ยิงโล่งๆเลยมันจะมีลูกนึงแบบสลัดตัวประกบหลุดแล้วนะหลุดที่ corner ลุงยังวิ่งตะบี้ตะบันออกไปป้องกันเลยผมว่า คือมันจะมีช่วงก่อนหน้านี้ถ้าเราดูกันตลอดนะช่วงที่เราแบบโหเรดิตมึงไม่ไหวแล้วนะมึงสู้หมูแฮมไม่ได้แล้วนะช่วงนั้นคือเกมรับแม่งไม่เอาอะไรเลยแต่ว่าวันนี้ทุกคนเล่นเกมรับแล้วก็ลด field goal ฝั่งตรงข้ามได้ดีมากๆมันเลยเป็นความรู้สึกว่ามันอุ่นใจแล้วก็ยิ่งชุดท้ายเกมเนี่ยเราชนะด้วยเกมรับล้วนๆเลยไม่ได้ชนะด้วยเกมรุกผมชอบเกมรับมากๆประเด็นที่สามนะครับ Man of the Match เนี่ยเลือกยากนิดนึงอ่ะคนแรกลุงเจมเนี่ยสามสิบคะแนนแปด assist สาม rebound แม้จะมีสาม turnover นะสามแต้มลุงเริ่มฟื้นและยิง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกมก่อนก็ยิงไปเจ็ดลูก field goal โดยรวม หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โคตรชัวร์แล้วก็ท่านผอมีสิบแปดคะแนนสิบเก้า rebound สี่ assist สาม steal สามบล็อก แล้วก็มี field goal สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าผมว่าผอก็เด่นเช่นกันวันนี้ ผมว่าในใจลึกๆผมอยากจะพูดแต่คลิปเมื่อวานแล้วแต่ผมไม่กล้าพูดผมมองว่าเมื่อวานเนี่ยเกมมันไม่ได้ตึงมากไอ เอ ดี เนี่ยมันข้อเท้าพลิกมาตั้งแต่ช่วงคริสต์มาสเนอะเขาก็พักเกมเมื่อวานเพราะรู้ว่าเอาอยู่แล้วก็มาลงเกมนี้แทนมามันก็สดนะแล้ววันนี้มันจะต้องเจอทั้งคาเปล่าทั้งโอคองวูวงในมันหนักกว่าไงผมว่าวันนี้เวลาท่านผอลงมาเนี่ยแล้วมาเล่นกับชุดที่มันเล่นเกมรับโอ้โหเกมรับโคตรแน่นแล้วเวลาท่านผอเล่นเกมรุกเนี่ยมันดึงตัวประกบได้มันดึงตัวสองตัวแล้วมันมีลุยตัดล่างจ่ายสอดล่างวันนี้มิติการเล่นเกมรุกของ Lakers เนี่ยมันครบองค์ท่านผอ เข้ามาปุ๊บเกมใต้แป้นเกมรับโคตรแน่นเกมรุก ก็อันตราย รวมถึงลุงเจมส์วันนี้ลุงเจมส์ energy ดีตลอด สี่ quarter เลยไม่ว่าจะเป็นการเล่น transition เกมรับลุงก็เล่น สาม แต้มช็อตใหญ่ยุงก็ลุงก็ทำได้ตลอด รวมถึงเวลาพวก พวก Atlanta Hawks อะมันจะเป็นปีกแบบดาวรุ่งอะเนอะ jalenjohnson ลิซาเชอร์ลุงเขาจะมีเหลี่ยมบาสที่เข้าไปอมอะแบบอมแบบอมเสียเด็กอะอมไม่แบบ มันเป็นเหลี่ยมบาสแบบอมว่าเฮ้ยมึงยังเด็กอยู่นะอะไรเงี้ยมันจะมีลูกหลายๆลูกที่ลุงเขาใช้เหลี่ยมบาสเล่นน่ะเออผมว่าลุงแม่งยังเก๋าอยู่นะในวัยสี่สิบ <laughs> แล้วเล่นอย่างนี้ โอ้ยอมรับเลยไอ้ลูกสุดท้าย quarter สี่เห็นปะข้ามไป cut ไป reverse อะโอ้โห สี่สิบแล้วผมดูแล้วแบบปวดเข่าแทนอะแบบลุงใช่เหรอเข้าไป reverse อย่างเงี้ยลุงยังโหดอยู่นะผมว่าวันนี้ Man of the Match ผมเลือกไม่ถูกแล้วกันคุณเลือกผมหน่อยแล้วกันระหว่างท่านผอ.กับลุงเลือกใครนะครับประเด็นที่สามเนี่ยอยากจะพูดถึงอนาคตของ Lakers แล้วกันวันนี้ถ้าใครดูเกมอยู่เนี่ย มันจะมีความรู้สึกหนึ่งว่า ตอนที่เรา quarter สามเนอะเราผิดพลาดกันเยอะ turnover กันเยอะแต่เราก็ยังประคองแต้มอยู่สิบแต้มเรายื้อแต้มช่องว่างเนี่ยเรารักษาช่องว่างแปดแต้มสิบแต้มเนี่ยด้วยเกมรับล้วนๆเลย แล้วมันจะมีช่วงท้ายเกมตอนที่นำแปดแต้มสิบแต้ม ตอนนั้นเนี่ยไม่มี lebronjames ในสนามมี austinreaves มีแม็กคริสตี้มี เอ ดี มีลุยเฮชิมุระมี dorianfinneysmith มีห้าคนเห็นไหมพอ dorianfinneysmith เข้ามาเนี่ยแล้วมันเป็น เอ ดี dorianfinneysmith ลุยเฮชิมุระสามคนนี้สลับตัวประกบกันได้หมด มันช่วยทดแล้วแล้วมันมีแม็กคริสตี้ที่เล่นเกมรับ austinreaves ก็ไปจับตัวที่มันไม่ต้องเก่งมากสี่คนนี้แม่งเป็นสายเกมรับละ เราดูมาเนี่ย เอาแค่สามปีเลยตั้งแต่ทำเนี่ยทำหลังเกมเนี่ย เรามี feeling นี้ไหมว่าเฮ้ย Lakers มันมีชุดที่จะลงไปเล่นเกมรับแม่งไม่เคยมีนะ ต้นฤดูกาลยังบอกเลยว่าปัญหาของ Lakers คือไม่มีตัว lockdown guard ไม่มีถ้าเจอการ์ดเก่งๆ Lakers ไส้แตก นึกออกไหม Lakers ก็จะเป็นดีโลกับเป็นลีฟโดนบุกชิบหายหมดแต่ตอนนี้มันเป็นแม็กคริสตี้มันเป็น dorianfinneysmith พร้อมจะไปจับการ์ดตรงข้ามวันนี้จะเห็นว่าแม้ว่า traeyoung สถิติจะสวยนะแต่ถ้าใครดูเต็มเกมเต็มเกมเต็มๆอ่ะจะรู้เลยว่าเขาไม่ได้แผงฤทธิ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเขาโดน Lakers มันสะกดไว้อยู่อ่ะสะกดไว้อยู่ประมาณนึงเลยอ่ะแม้ว่าสถิติมันจะดีจริงนะแต่ความรู้สึกว่ามันไม่ได้น่ากลัวจนมันจะพลิกเกมได้มันโดนสะกดอยู่อ่ะเราคิดแบบนั้นนะวันนี้ผมว่า Lakers อนาคตสดใสนะห้าคนนี้ก็ยังอายุไม่เยอะ สองสาม ปีมีลุ้นผมมองว่าการเทรด dorianfinneysmith เนี่ยจากที่สื่อเขาให้เกรด A ลบเนอะ วันนี้ผมเห็นเขาเล่นละ แล้วเขามีสามแต้มโป้งเนี่ย ผมอาจจะขยับเกรดนั้นเนี่ยเป็นเกรด A ละ ผมว่ามันเป็น trade trade ที่ช่วยให้ Lakers มีตัวมาเล่นเกมรับ มิติเกมรับมันเพิ่มขึ้น ผม love ตรงนี้มาก อันนี้มุมมองส่วนตัวเลย ประเด็นที่สี่เนี่ยลอสแอนเจลิส Lakers นะครับ ภาพรวมเนี่ยพูดถึงลุงไปแล้ว พูดถึงท่านผอไปแล้ว คนที่เล่นได้โดดเด่นเนี่ยเป็น Austin Reaves ยี่สิบ คะแนน เจ็ด rebound หก assist ขออย่างเดียว Austin Reaves วันนี้ยังมี turnover ไม่น่าเสียอยู่ วันนี้เสียไปหก turnover ลด turnover ให้หน่อย เกมมันจะเปลี่ยนตรง turnover นี่แหละ ลุยฮาชิมุระ สิบสาม คะแนน มีลูกตัดหลัง เป็นมิติใหม่ เพิ่มเติมขึ้นมาก็ถือว่าใช้ได้นะเกมนี้แม็กคริสตี้มี เก้า คะแนน แล้วก็เล่นเกมรับดีมาก ลูกที่ยัดอัดหน้า แม็กคริสตี้โหดมาก ผมว่าตั้งแต่ไปชุบชีวิตมาใหม่เนี่ย แม็กคริสตี้เป็นตัวตัวที่น่าสนใจนะ แล้วก็เป็นตัวเปลี่ยนของลอสแอนเจลิส Lakers นะ แล้วก็ดาลตันคเนกอ่าวันนี้สนิมไม่เกาะละ มี สิบสาม คะแนนยิง สาม แต้ม สี่ ลง สาม ความมั่นใจคืนมา แล้วก็ dorianfinneysmith วันนี้มี แปด คะแนนยิง สาม แต้มลงไป สอง ลูก field goal หกสิบหกเปอร์เซ็นต์เกมรับอย่างแน่น แคมเรดิตนี่ก็คือฝันร้ายของฝั่งตรงข้ามเช่นกัน เวลาต้องการเกมรับส่งแคมเรดิตลงมา ส่ง dorianfinneysmith ลงมา เกมรับแน่นเลยทันที แคมเรดิตเนี่ยวันนี้มี สาม คะแนน เชคมิลตันมี สอง คะแนน แจ็คสันเฮช่วยเกมวงในได้มี สาม คะแนนก็ไม่แย่นะ ภาพรวม Lakers วันนี้ผมประทับใจนะครับ แล้วก็ประเด็นสุดท้าย Atlanta Hawks traeyoung ยอดเยี่ยมนะครับ มี สามสิบสาม คะแนน เก้า แอสซิสต์แต่ว่าเกมเนี่ยมันไม่ค่อยหมุนมันไม่ค่อย flow เท่าไหร่ jalenjohnson มี สิบเก้า คะแนน ไดสันแดเนียลเล่นเกมรับดี มี สิบสาม คะแนน มี ห้า steal บ้ามากไดสันแดเนียลนี่ขโมยขโมยบอลเก่งมากๆนะ โอคองวูมี สิบสี่ คะแนน แล้วก็มี สิบเอ็ด rebound ภาพรวมเนี่ย ผมว่าวันนี้แพ้ชนะกันที่เกมรับเลยเลยเกมรับ Lakers บีบให้ Atlanta Hawks เนี่ยทำงานไม่ถนัด แล้วก็การชนะด้วยเกมรับอ่ะมันทำให้คนที่มันเป็นแฟนอ่ะมันรู้สึกว่าก่อนหน้านี้ผมไม่มีลุ้นอะไรเลย ผมไม่ลุ้นอะไรเลยถ้าซ้ำอาจจะแบบที่เก้าที่สิบก็โอเคแล้วแบบ play in play off อะไรเงี้ย แต่รู้สึกว่าพอมันเริ่มที่เกมรับอ่ะเรารู้สึกว่าบาสมันต้องเริ่มที่เกมรับเสมอสำหรับเรานะทัศนคติของเราคือ ถ้าอยากลุ้นอะไรก็ตาม คุณต้องเล่นเกมรับให้ดีก่อน คุณต้องมีตัวเล่นเกมรับ ตอนนี้มันเริ่มรับได้แล้ว เราก็ลุ้นได้อ่ะขอให้มีความสุขไปกับช่วงเวลานี้นะ Lakers วันนี้ทะยานมาอยู่ที่ สี่ ชนะ ยี่สิบ แพ้ สิบสี่ สวยงามนะ lebronjames นะครับทำ สามสิบ คะแนนมากที่สุดตลอดกาลแซงไมเคิลจอร์แดนนะ วันนี้ทำเป็นครั้งที่ ห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็เรียกว่าที่สุดขึ้นหิ้งไปสำหรับลุงเจมส์ก็ชื่นมื่นนะแฟน Lakers มีมุมมองไหน เห็นมุมมองไหนเหมือนกันหรือต่างกันหรือมีอะไรตกหล่นก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะจ๊ะ วันนี้ลาแล้วจ้ะ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย